มิ่ง ชายหนุ่มจากภาคเหนือ เขาเคยเป็นทหารเรือ สังกัดกองบัญชาการนาวิกโยธิน ตอนนั้นหลังจากฝึกเสร็จที่ชลบุรี ฐานทัพใหญ่ของกองทัพเรือ มิ่งก็ได้ถูกส่งตัวให้ไปประจำการที่ฐานทัพเรือพังงา ข้างบ้านทับละมุ ทหารหน้ามนคนจนชาวเหนือที่มาใช้ชีวิตอยู่ปากใต้เป็นเวลานาน จนคำพูดติดทองแดง พูดเหนือปนปากใต้จนกลายเป็นสำเนียงแปลกๆ และมิ่งก็ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ อย่างดีเยี่ยม ในตอนนั้น มิ่งเองก็ไม่มีแฟน และเพราะไม่มีแฟนนี่แหละ ถึงได้ไปสมัครรับใช้ชาติ เพราะไม่มีอะไรต้องกังวล หรือกลัวเมียหนีไปกับผู้ชาย เหมือนเพื่อนๆในกองทัพ โชคดีที่มิ่งไม่ชอบเที่ยวกลางคืน กินเหล้าเมายา กลางค่ำกลางคืน เหมือนเพื่อนๆคนอื่น เพื่อนๆพากันไปเที่ยวสาวๆ ตรงสามแยกหน้าถนนทางเข้าฐานทัพ แหล่งกินตับของเหล่าทหารกลัดมัน ส่วนตัวมิ่งนั้นเป็นคนขี้อาย ครั้นจะให้ไปแก้ผ้าล่อนจ้อนต่อหน้าคนที่ไม่ใช่แฟนก็คงไม่ไหว และช่วงนั้นเป็นเหตุการณ์หลังสึนามิ ได้3 ปีพอดีที่ทับละมุนั้น มิ่งเคยได้ยินมาว่ามีคนตายเป็นเบือ ศพขึ้นอืดเน่าเฟะเต็มชายหาด บางศพก็ไปเกยตื้นค้างอยู่กับต้นสน ท่านนายพลกำลังตีกอล์ฟอยู่ ก็โดนคลื่นกวาดจมหายไปพร้อมกับแคดดี้ ไม่รู้จะไปตีกอล์ฟต่อกันที่ก้นทะเลหรือเปล่า ในว่าตายโหงกันเยอะเลย ในบริเวณนั้น จ่าแกเคยเล่าให้ฟังว่า อย่างนั้น และทุกๆเย็นมิ่งจะไปเตะฟุตซอลกับทหารหน่วยกองเรือ เพราะที่นั่นจะมีท่าเรือของทหารหน่วยเรือ และมีเรือรบหลายลำ พอมิ่งไปเตะเป็นประจำ ก็ได้รู้จักกับจ่าหน่วยเรือคนหนึ่ง ขอไม่เปิดเผยชื่อของแกก็แล้วกัน เพราะไม่ได้ขออนุญาตแกเอามาเล่า เดี๋ยวแกจะโทรตามไปพุ่งหลัง เดี๋ยวจะแย่เอา พอเตะบอลกับจ่าบ่อยๆ มิ่งก็เริ่มสนิทสนม คุ้นเคย เพราะนิสัยธรรมะธัมโมคล้ายๆกัน พอมิ่งว่างเมื่อไหร่ แกก็จะชอบมาชวนแหละ แถวนั้นมันเป็นเขตฐานทัพไง พวกสัตว์น้ำชุกชุม เวลาอยากกินก็แค่เอาลอบไปวางไว้ตอนเช้าๆ พอตอนเย็นๆ ไปเก็บก็มีปูกุ้งสดๆให้กินฟรีทุกวัน จ่าแกมักจะเอาเนื้อปลามาหมักจนเกือบจะเน่า แล้วเอาใส่ลอบดักปูไปวางไว้ แกบอกว่ากลิ่นเน่าๆของปลา มันจะล่อปูม้าเข้ามากิน แล้วก็ออกไปไม่ได้ ธรรมะธัมโมจริงๆนะ มิ่งก็เดินลุยทะเลเป็นเพื่อน และเป็นลูกมือให้กับจ่าแกไป เพราะจ่าแกก็อายุมากแล้ว แต่สอบขึ้นพันจ่าไม่ได้สักที แกบอกสู้พวกจ่าหนุ่มๆไม่ไหว พวกนี้เขาฉลาด แกก็เลยว่า อยู่แบบนี้ไปจนเกษียณหรือลาออกก่อนก็แล้วกัน มิ่งก็เคยคุยกับแกนะ พอเอาลอบขึ้นมาแต่ละอัน ก็จะเจอปูม้า บางทีก็มีปูดำตัวใหญ่ๆ หลายตัวติดอยู่ แล้วอยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่า นี่ถ้าเป็นช่วงหลังสึนามิใหม่ๆเนี่ย ไม่มีใครเขากล้ากินปู กินปลาแถวนี้หรอก ทำไมครับจ่า มิ่งถาม ก็ขนาดปลาเน่าๆที่เอามาทำเหยื่อ ปูมันยังเข้ามาแดกเติมเลย แล้วเอ็งลองนึกดูสิว่า ศพที่เน่า เต็มทะเลแถวนี้ จะเกิดอะไรขึ้น จ่าครับ แล้วตอนที่เกิดสึนามิจ่าอยู่แถวนี้ไหมครับ มิ่งถามด้วยความสงสัย ก็กูนี่แหละที่ออกเก็บศพพวกที่ตายขึ้นเรือ วันนั้น เป็นยังไงบ้าง ผมอยากรู้ และจ่ารอดมาได้ยังไง ไม่น่าจะรอดมาได้ เห็นเขาบอกว่าแถวนี้คนตายกันเยอะ มันข้าจะเล่าให้ฟัง วันนั้นจ่านั่งเต๊ะท่าวางมาด เป็นนายยามเรือ อยู่บนเรือ ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าใดๆ อยู่ๆก็รู้สึกว่าเรือมันไหวๆวูบๆสักพักพลทหารที่เฝ้ายามคู่กัน ก็ได้วิ่งหน้าตาตื่น มาจากหัวเรือ เพราะ เรือหันหน้าออกไปทางทะเล จ้าจ้าจ้า คลื่นสูงเทียมยอดไม้เลยกำลังมาทางนี้ครับ แต่มันช้าเกินไปทำอะไรไม่ได้แล้ว จ่าจึงได้บอกให้พลทหารคู่ยาม หาที่กำบังและเกาะแน่นๆพอคลื่นมาถึงตัวเรือเชือกที่ผูกเรือกับผู้ ก็ขันเกลียวแน่น เสียงเชือกลั่นเปรี้ยๆ ปริมปริมจะขาด เรือก็เครงไปเครงมา อย่างหนัก เรือของเราเป็นเรือขนาดกลางพอคลื่นมา สิ่งเดียวที่จะรักษาชีวิต ของคนบนเรือได้ก็คือเชือกหัวเรือ กลางลำเรือและท้ายเรือ ที่ก็ไม่ได้เส้นใหญ่อะไร คือถ้าเชือกขาดทุกอย่างจบแน่ๆชีวิตของทหารบนเรือ ด้วย ดูอย่างเรือใกล้ๆกันอย่างต215ที่โดนกระชากหลุดจากท่า จมไปก้นทะเล ขนาดเรือหลวงกระบุรีลำใหญ่ๆคลื่นยักษ์ยังกระชากจนเชือกขาด ลากขึ้นไปบนบกจนต้องเอาแบ็คโฮมาขุด แล้วชักลากกลับลงน้ำ จ่าแกชี้ให้ดูตรงซากต้นสนที่กองอยู่เต็มบริเวณนั้น แกบอกว่าเมื่อก่อน ที่จะเกิดสึนามิต้นสนใหญ่ๆพวกนี้ เคยยืนต้นเต็มชายหาด แต่พอคลื่นมา ต้นสนก็โดนถอนรากจนหมด เป็นแบบนี้ ที่เห็น ตอนคลื่นมามันสูงมากแล้วแกก็ชี้ให้ดูแกบอกเสียง ตอนมันปะทะกับต้นสน ดังสนั่นหวั่นไหว พอหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปมีการออกสำรวจติดตามค้นหาศพ แกบอกว่าเฉพาะฐานทัพนั้น ออกข่าวว่า ตาย 7-8 ศพแต่จริงๆแล้วไม่ต่ำกว่า100เพราะวันนั้น วันที่เกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่ลูกหลานทหารเรือจะวิ่งเล่นกันหน้าบ้านพัก ซึ่งส่วนใหญ่ ตั้งเรียงรายกันอยู่นับสิบอาคาร และขณะที่บรรดานายทหาร นักท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณนั้น และใกล้เคียงกำลังออกรอบตีกอล์ฟในสนามกอล์ฟ ที่ศูนย์พัฒนากีฬาทับละมุ ของฐานทัพซึ่งอยู่ติดกับทะเล จึงรับคลื่นยักษ์เข้าไปตรงๆ โดยที่มีลูกหลานของเหล่าทหารเรือทำงานเป็นแคดดี้ วันนั้นมีรถเข้ามาตีกอล์ฟประมาณ50 คัน คนที่อยู่ในสนามกอล์ฟวันนั้น คาดว่าน่าจะประมาณ200 คน เพราะเป็นวันหยุดแขกเยอะ ก็คงไม่มีใครเหลือรอด พอออกตามค้นหาศพ ก็เจอแค่บางศพ ที่ติดตามต้นไม้บ้าง โขดหินบ้าง และที่เหลือ น่าจะโดนลากลงก้นทะเล อีกมาก ตามหาไม่เจอ แล้วมีผีไหมครับจ่า มิ่งถามด้วยความสงสัย บ้า มันก็ต้องมีอยู่แล้วสิวะ พอหลังจากเหตุการณ์ เรือจ่าที่ประจำการอยู่ก็ได้รับคำสั่งให้ออกทำการ สนับสนุนการค้นหาศพของผู้เสียชีวิตในทะเล ก็ได้มีทีมกู้ภัยนักประดาน้ำออกติดตามกันหลายหน่วย จ่าและพลทหารบนเรือก็คอยอำนวยความสะดวกให้ แกเล่าให้ฟังว่าสภาพศพแต่ละคนเริ่มเปื่อยบ้าง แล้วก็มีรอยขาดแหว่งเหมือนถูกอะไรกัดกิน มีทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เพราะแถวนั้นมันเชื่อมกับหาดบางเนียงที่มีฝรั่งเยอะๆ พอออกไปเก็บก็เลยได้เต็มท้ายเรือ สภาพศพแต่ละศพคือน่าสงสารมากๆ อย่างกับซอมบี้ในหนังเลย ซากศพเละๆพังๆ ทำเอาทหารเรือจ่าที่ร่วมเหตุการณ์กินเนื้อไม่ได้กันไปอีกนาน ต้องหันมากินผักแทน พวกอาหารทะเลอย่าได้มาวางขายเชียว ไม่มีใครกล้ากิน เวลาเก็บศพ ก็เก็บแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาว วางๆเรียงๆกันเต็มท้ายเรือ น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มกันเลยทีเดียว แล้วเรือจ่าเป็นเรือที่ปูด้วยไม้ปาเก้ น้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำหนอง หยดลงใส่ไม้แต่ละที จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ กลิ่นคาวคละคลุ้งที่แม้จะเอาศพออกไปแล้วก็ตาม แต่กลิ่นคาวมันก็ยังติดไม้อยู่แบบนั้นแหละ ขนาดขัดล้างกันด้วยโซดาไฟผสมแฟบกันไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ก็ไม่หายขาด น้ำมันจากร่างกายคนนี่นะคาวมาก แกว่า และแกก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนของแกกำลังขับรถออกไปกลางคืน เพื่อจะไปนอนที่บ้านเมียน้อย ตรงทางเข้าลำเหมือง พอขับไปออกจากด่านนาวิก แถวแถวใกล้ๆสนามกอล์ฟ ทางมันมีแต่ป่า ดงกระถิน ดงแสมอะไรพวกนี้ ตรงนั้นมันมืดๆแล้วก็ มองเห็นฝรั่ง 3-4 คน ยืนโบกรถ ตอนแรกกะจะจอดถามแต่ก็เอะใจว่า ในนี้มันเป็นฐานทัพพวกทหารยามคงจะไม่ปล่อยให้ชาวต่างชาติมาเดินเพ่นพ่านหรอก แล้วก็จริงดังคาด พอไม่ยอมจอดรับ แล้วขับเลยมานิดเดียว แล้วมองดูที่กระจกข้างถึงกับต้องอุทานเสด็จเตี่ยช่วยด้วย ตะกี้เห็นชัดๆไฟหน้ารถส่องเต็มๆตาว่าฝรั่งยืนโบกรถอยู่ พอขับมาไม่กี่เมตรกลับหายไป เหมือนไม่มีใครตรงนั้น เพื่อนจ่าแกก็เหยียบเต็มตีนเลย อีกคนที่โดนคือพลทหาร ยามบนเรือ ช่วงนั้นพอขนศพเสร็จ เขากำลังลำเลียงศพออกหมดแล้ว จากเรือ แล้วทหารในเรือก็ช่วยกันล้างคราบน้ำเลือดน้ำหนองที่นองเต็มท้ายเรือ แต่กลิ่นก็ยังอยู่ ทหารยาม จะเข้ายามกันผลัดละ2 ชั่วโมง กลางวันกับหัวค่ำไม่เป็นไรหรอก แต่พอสิ้นเสียงนกหวีดเรือที่โหยหวนกรีดร้องเหมือนเสียงเปรตที่เป่าออกมาจากลำโพง เรือดังไปเจ็ดคุ้งน้ำ ทุกคนก็พากันพักผ่อนเหลือไว้เพียงพลทหารที่เข้ายามผลัดละ1 คน สะพายปืนยืนประจำการอยู่กลางลำเรือ แกเล่าให้ฟังว่าไอ้พลทหารคนนี้ มันเข้าเวรช่วงตี 2ถึงตี 4และคืนนั้น แกก็เป็นนายยาม กำลังนอนหลับสบาย หลับสนิท อยู่ๆมันก็มาเขย่าตัวจ่าที่เตียง จ่าจ่าครับ มีอะไรวะ เสียงแบบกำลังเมาขี้ตาเลยทีเดียว จ่าไปดูเรือให้หน่อยครับ อะไรของมึงวะ เรือมีอะไร มีคนมานั่งท้ายเรือครับไม่รู้เป็นพวกไหนจ่าไปดูให้หน่อย พอจ่าแกลุกไปดูก็ไม่มีใคร แต่พลทหารคนนั้นยืนยันว่าเห็นจริงๆจ่าแกก็หงุดหงิดเพราะมากวนเวลานอนของแก โดยที่ไม่มีอะไร แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวแต่ยังมีอีกคน ที่เข้าเวรดึกเหมือนกัน แต่เป็นเรือคนละลำกัน บอกว่าเรือจ่าเป็นเรือผีสิง เพราะพลทหารที่เป็นยามดึกอยู่อีกลำบอกว่า ตอนดึกๆ ในตอนที่กำลังเดินมาตรวจทางหัวเรือ มองไปทางเรือที่ใช้ขนศพ ก็เห็นเงาคนนั่งอยู่เต็มลำเรือ บางเงานั่งห้อยขาข้างเรือ เป็นที่สยองมาก จนมีการแซวกันเล่นว่าเรือจ่าไม่ต้องมี ทหารยามมาเฝ้าก็ได้มั้ง มียามพิเศษมาช่วยเฝ้าแล้วนั่น เรื่องผีท้ายเรือทำเอาพลทหารที่ต้องเข้ายามดึกหวาดกลัวกันมาก เพราะการจัดเวรยามจะรู้ล่วงหน้าว่าใครอยู่ผลัดไหน แต่ก็ทนทนกันมาได้ จนไม่มีมาให้เห็นอีก คงจะด้วยสาเหตุเพราะทำบุญใหญ่เรือด้วยละมั้ง อีกพวกที่เจอคือนาวิกโยธิน ที่เฝ้าด่าน และในคืนหนึ่ง ในขณะที่กำลังยืนเฝ้าด่านตอนดึกๆ ทางที่พ้นจากด่านไปเป็นสนามกอล์ฟมันมืดๆ มีแค่เสาไฟบางต้น พอดึกๆก็เพ่งมองไปตามถนนที่มันมืดๆ ก็ได้เห็นเงาคล้ายๆคนหลายคน กำลังเดินอยู่บนถนน เลยเดินไปสะกิดบอกเพื่อน ใครมาเดินบนถนนวะ พอช่วยกันเพ่งมองสองคน ก็ได้เห็นจริงๆว่า คล้ายๆมีเงาหลายคนเดินไปเดินมาทางสนามกอล์ฟ สงสัยท่านนายพล ตีกอล์ฟที่หายไปตอนสึนามิจะออกรอบตอนดึกวะ เพื่อนของเขาพูดขึ้น เฮ้ย อย่าออกรอบเดินมาทางนี้ก็แล้วกัน เรื่องผีตอนสึนามินี้เรียกว่าเป็นที่กล่าวขวัญกันมาก มาก ลือไปต่อๆทั่วอันดามัน ช่วงนั้นตอนกลางคืน อย่าได้มีฝรั่งกลุ่มไหนมายืนโบกรถตอนกลางคืนเชียว จะหาว่าคนไทยแล้งน้ำใจก็ไม่ใช่ แต่เพราะกลัวจะเจอเหมือนพวกรถโดยสาร ที่วิ่งกลางคืน หรือคนอื่นๆที่จอดรับ กำลังชะโงกจะหันหน้าไปคุยด้วย อ้าว หายไปเลย เลยได้แต่เหยียบรถบิดไปขนลุกไป แล้วก็เอาไปเล่าต่อๆกันไป บางคนเจอ บางคนได้กลิ่น เพราะกลิ่นความตายมันกระจายไปทั่วในช่วงนั้น บางคนได้ยิน เสียงร้องไห้น่าเวทนา ลอยมาตามลม บางคนมองเห็นไกลๆ เป็นแค่เงาในทะเล บางคนอาจจะเห็นแต่ไม่รู้ตัวว่าโดนผีหลอก ก็มี เพราะก่อนตายพวกเขาคงจะทรมานน่าดู บางทีดวงวิญญาณที่ออกมาให้คนเห็นในช่วงนั้น อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองได้สิ้นลมหายใจไปแล้ว